สิ้นสุดทางรัก แจ็คแฟนฉัน ยอมรับเลิกแฟนสาวแล้วยืนยันเลิกจริงไม่ได้โปรโมทเพลง หลังจากที่นักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีอย่าง แจ็คแฟนฉัน ได้ทำการเปิดตัวแฟนสาวนอกวงการไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว หลังจากที่ใช้เวลาในการทำความรู้จักกันมานานกว่าสองปี แต่ล่าสุดเมื่อเข้าไปดูในอินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มแจ็คก็จะพบว่า มีการโพสต์ ไอ จี Story ที่ส่อว่าความรักของเจ้าตัวอาจจะสั่นคลอน โดยเป็นการโพสต์ว่าไม่ไหวอย่าฝืน และแค่นี้ก็เก่งแล้วแจ็ค ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจกับสื่อมวลชนโดยยืดอกยอมรับว่าเลิกกับแฟนสาวแล้ว โดยสาเหตุหลักมาจากความไม่เข้าใจกันในบางเรื่อง และคิดว่าเรื่องของช่วงอายุทำให้ไม่สามารถเข้ากันได้มากกว่านี้ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้พยายามปรับตัวเข้าหากันมาโดยตลอด แต่ว่ามันก็ไปได้ไม่สุดทาง ทำให้ทั้งคู่หันหน้าคุยกันจนเข้าใจและเลิกรากันไปในที่สุด นอกจากนี้หนุ่มแจ็คยังพูดเอาไว้อีกว่า การเลิกกันครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการที่แจ็คทุ่มเทเวลาให้กับงานเป็นหลัก และเรื่องของความเจ้าชู้ไม่มีแน่นอน เพราะตลอดเวลาที่คบกันก็ไม่เคยคิดที่จะทำให้ฝ่ายหญิงเสียใจเลยแม้แต่ครั้งเดียว นอกจากนี้เจ้าตัวยังยืนยันว่าการเลิกกันครั้งนี้ไม่ได้เป็นการโปรโมทเพลงอย่างแน่นอน เพราะเพลงที่ปล่อยออกมาเขียนเอาไว้นานแล้ว แต่มันดันตรงกับชีวิตในช่วงนี้พอดีนั่นเอง